นะ
คุณภูเบศบอกว่าถ้าเจ๊หอมแก้มแจงคนเนี้ยเขาให้ห้าพัน
โอ
ไม่เอาหรอก
้ เจ๊หนูเอา
ห้าพัน
เฮ้ย
แล้วก็หอมกัน
น่ะ
หอมทำเหี้ยอะไร
เจ๊ห้าพัน
ห้าพัน
โอ้ยไม่เอาหรอก
ไม่เอาเหรอ
หอม
เขาเก็บไปเถอะ
โอ้
โอ้โห
ไม่เอาด้วย
เจ๊หอมหนูหนูเอา
เฮ้ย
หอมเถอะ
ไอ้มึงจะมาเอาอะไร
เมื่อวานไปไหนเหรอครับ ไม่ได้ดูผมนอนไม่หลับเลยอ๋อพอดีเมื่อวานมีเหตุฉุกเฉินที่บ้านนิดหน่อยนะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะ
พี่น้องเราไปไหนหมดเนี่ย เต็มที่
ตัวคนเดียวเขาแหละ
ไม่ต้องมายิ้มอย่างนี้หรอกนะ
โถเจ๊ไปหัวเราะเจ๊เขาน่าสงสารเจ๊อยู่กับหนูดิหนู
อีหน้าไห
โอ้ยตกใจเลย
อุ้ยอุ้ย
หมื่นแสนแสนหนึ่งครับ
ทำอะไร
หอมแก้ม
แจงหอมมาเหรอ
ไอ้เจ๊ต้อยหอมหนูคุณคุณอะไร
กูไม่หอมควายหรอก โอ้ยรู้ดีหมด
เจ๊
เฮ้ยไม่ต้องมาเรียกเด็ก
เขาให้แสนหนึ่งเลยนะ
เออไม่ต้องกูไม่เอา
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หอมแก้มหนูแสน
เออกูไม่หอมมีทำไมไหม
หอม
มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีเจ๊ไม่มีเจ๊มันเป็นคนไม่ใช่ควาย
โอ้ย
คน
เจ๊
บวกขวา
ไอ้วัวควายอะ
เจ๊แสนหนึ่งเลยนะ
โอ้ยบ้านฉันนั่นพี่น้องเยอะเลยตำรวจ
โอ้ เจ๊
ไม่ต้องมาเจ๊หรอก
เจ๊ไม่เอาเงินแสนทำไมทำไมเจ๊ไม่เห็น
อีควาย
เจ๊ ทำไมเจ๊ไม่เห็นแก่เงินมั้งอะ
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดอย่างนี้
เงิน
บ้านฉันน่ะมีเลือด
เล่าอะไรให้ฟังพี่จอยเมื่อตอนกินข้าว
จัดการเองอืม
ไม่ต้องมาเมื่อตอนหรอก ควายดอง
เจ๊ให้หนูเล่า
อีเด็กดอง
ให้หนูเล่าให้จบก่อน
เออเล่าไปเถอะคงเขาจะยิงมึงนั่นเลย
เขาไปเดินเข้าห้องน้ำใช่ไหม
อืม
เฮ้ยมันแต่งเรื่องนะ
เออ
ยังไม่ได้เล่า
ไม่รู้ จะรู้ภาษาอะไรเราจะไปไปไหนยังไง
เออ
เจ๊ฟังก่อนเขาเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
เฮ้ยเขาเขาเขาควาย
ก็พาหนูก็เดินดูเดินดู
เขาควายจริงด้วย ใช่ไหมเออ
อีดับเบิลควาย
ให้เดี๋ยวเล่าให้จบก่อนเพราะคือตอนนี้เจ๊อะค่ะ
รัตนามากๆเดี๋ยวจะยิงมัน
ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งเนอะเจ๊ก็เข้าไปเข้าห้องน้ำกดน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยพอเจ๊เดินออกมาหนูก็บอกว่าเจ๊ปิดไฟด้วยนะปิดไฟใน
ใช่
มึงมาสอนอะไรกูล่ะ
ปิด ปิดไฟในห้องน้ำหน่อย
ควายดอง
พอพอเขาปิดเสร็จเขาเดินไปหันไปหันมาเขาพูดว่าไงบ้าง ใครพาฉันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวเองอะเดินไปเอง
เอ้า
มึงพูดยังไงมึงมาอยู่บ้านกูเหรอ
เจ๊เดิน
ควาย
เจ๊
ควาย
ใคร
โอ้ย
เขา
ใจเย็น
ไม่รู้จริงในชีวิตบ้านเราเออ
แต่งเรื่องเหรอ
เหมือน
ไม่มีใครเชื่อมันหรอก
พี่จอย
เออ
อืมอืมอืม
เหมือนวันนั้นน่ะที่เขาล้างจานน่ะหนูให้ล้างจาน
ไม่ต้องฟังนะ
โอเคโอเค
แล้วพอเดินไปเข้าห้องน้ำ
ปาก ย่อยอีปากยับ
เข้าห้องน้ำเสร็จ เข้า
ใส่ลุงอะไรรู้เรื่องกันหมดเลยเดี๋ยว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 จะ
ไอ้นี่วันก่อนอีก ที่หนูเคยเล่าให้ฟัง
ให้ตำรวจแอบมาแอบยิง
ให้ล้างจานพอเข้าห้องน้ำออกมาลืมมาพูดบอกว่าใครยัดหาเรามาให้เขาล้าง
อุ้ย
วันนั้นก็พูดแบบนี้ทั้งที่เป็นของตัวเองกิน
สู้ ภาษามึงนี่อีควายโอ้ยเราไม่เคยพูดอย่างนี้เลย
อุ้ย เห
โอ้โห
ในบ้าน
รอ
เจ๊พูดเจ๊ลืม
น่ะ เออมึงเป็นภาษาอะไรของหลังวะ
ใจเย็นเจ๊ใจเย็น
มึงอยู่นี่นะมันเลอะนะอีปากจัด
อีแก่บอกว่าป้าสาวขึ้นนะเนี่ยอีแก่บอก
มึงอีแก่
ไม่เขาเขาชื่ออีแก่เขาบอกป้าสาวขึ้น
ดูมันพูดเนี่ยมึงอะไรไม่ใช่คนจริงเลย
เอ้า
หาพูดกับเราอย่างนี้เลย
สวัสดีคุณอ่ะ
พี่หนึ่งบอกว่าแจงระวังติดคอนะ
มันใกล้แล้วค่ะเพราะแอปเปิลมันแข็งแจงอย่าพูดไปเคี้ยวไปเดี๋ยวติดคอจริงนะ
มึงเคี้ยวด้วยแดกด้วย มึงเป็นอย่างนี้มาก
เบส ทำเป็นหัวเราะ
อืม
ๆเออทำไม
ปิดปาก
ก็คนเขามีมารยาทอะเนอะโอ้
มึงมีอะไรไหมชีวิตมึงอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ เออ
ตายเร็ว
เออ
ไม่มีจ้ะเจ๊หนูไม่
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างเงี้ยกู
หนู
แจง
หนูไม่กล้ามีกับเจ๊หรอกจ้ะ
กูบอกตระกูลบ้านกูหรอก
มึงมีอะไรไหมชีวิตมึงอุ้ยแรงอะ
เออมึงมีโอ้โหเจ๊ มึงมีอะไรไหม
เกลียดที่หน้า
เจ๊ชีวิตหนูก็มีลูกหนูนะ
เฮ้ยโอ้ยพูดพูดไปเถอะ
ใส่ ใส่ร้ายเจ๊ได้ยังไง อืม
นี่แหละทั้งเรื่องทั้งอะไรอะไรก็แต่งหมด
อืม คุณภูเบศบอกว่าเจ๊ต้อยทุบทุบไอ้คนเนี้ยเขาโอนสิบบาท
กูจะทุบ
อ่ะ
<laughs> สิบบาทยังสิบบาทเอาห้าพันไม่เอา
เออ พระเย็นยอแล้วมากเลยนะ
เจ๊ เมื่อกี้เขาให้หอมแก้มห้าพันเจ๊ไม่เอา
ทำไมกูจะหอมมึงอ่ะ
แล้วที่
อีควาย
แล้วที่ทุบสิบบาทเอา
เออ
สิบบาทเอง
เจ๊บอกทุบฟรียังทุบเลยใช่ไหมอืมนี่เป็นไงล่ะ
อืม กูจะทุบหน้ามึงเยอะๆ
เออ
เจ๊
เออเออใช่ไหม
เจ๊แต่จริงๆเจ๊เขาเป็นคนน่ารักนะพอ
ไม่ต้องมาพูดละ
พอเวลาลงไลฟ์อ่ะเจ๊เขาไม่ด่าหนูแบบนี้เลยนะ
เอ้ยอีควาย มีไหมมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี
ตายเลย
ฉีกหน้าตลอดฉีกหน้าตลอด
โอ้ย หาฟังเอาหมดเลย